เอง ตกในเมืองแป๊บเดียว
ไปท้าอยู่นะจิมจะนี่จะพาย
โอ้ เดี๋ยววันนี้กระตุกมากเลย
ฮัลโหล
อารมณ์
ชื่ออะไรอ่ะ
ตายก็ตายก็ตาย
นายมาหยิบอันนี้นะเนี่ยหยิบอันนี้นะ
แบบใหม่เหรอ
เอออันใหม่อันเก่ามันปีพยายามอ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะอยู่ใช้จิมจะนี่จะพายขี้เกียจตัดต่อแล้ว
โอ้
ชินจิมจะเอาน้องตันฟูมาแต่ตันฟูไม่เห็นเนาะเสียดาย
แบบใหม่ทำไมมันดูเอ่อทุลักทุเลจัง
แต่
นั่นแหละเปิดนะสิ่งนี้ ลัคกี้บ็อก
ใช่ อ่ะพร้อมไหมอ่ะแบบ แบบเป็นสุ่มไหมว่าเป็นไอเปิดตอนเนาะ
นู่น
จริงๆเปิดก่อนเปิดก่อน
โอเค
มาตรงนี้
เอ้ยจิมเปิดไปที่นี้ก่อนเนาะ หนึ่งสองสาม ปลาหมึก
ปาแต่ไปตามผม
ใช่
ตาเราเนี่ยแหละจะเปิดคนที่สอง
โอเค
เอามาดูกัน
แป๊บหนึ่ง ดีๆก่อน เดี๋ยวมันเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นอย่างเช่น ตูมตามหรือไม่บางอย่าง
เออ พร้อมไหม
โอ้ เอาเลย เราหิว
แกะ อ่ะจันฟู
เปิดเลย
จันฟูเปิดแล้ว
เดี๋ยวเปิดแล้ว
เปิดแล้วมันได้แกะ
เปิดแล้วเราได้หิว
โอเค จิมเปิดนะตอนนี้นะ
โอ้โหห้านาทีด้วย
เฮ้ย
แต่ไปต่อไปต่อไปตามเรา
เออจันฟูโอเค
โอ้
โอ้โหแผ่นพุ่ม
โหเลยนะ
โอ้โห โอ้โหไปหาที่หลบไปหาใต้มาหลบไปหาที่หลบ
บ้านบ้านฉัน คิปเปอร์เว้ย
คิปเปอร์โอแมนอาเดอร์ พวกนายไปเร็วจังวะ
เดี๋ยวนะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเราบ้านเราอยู่แบบ what the
โอเค
อุ้ยเผลอเผลอวาง lucky block ในบ้าน
อ๋อ
อ่าเรียบ
ขอเปิดก่อนนะ
เปิดเรียบร้อยนะ
โอเค
ขอให้โชคดี นะครับ
โลกดีจริงๆป่าแดงบ้าน
อาตาดันฟูกันเนาะ
มาเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะ
ดันฟูอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้านกำลังเอาไม้มาปิดให้มันทีดีขึ้นเรา
ออก เดี๋ยวจิมเปิด
เราเดินยากมากนะ
โอเค
จะออก
จิมมีสามสิบบล็อกนะเดี๋ยวจิมเปิดเอ้ย โอ้ยเปิด
ผมมีอยู่ยี่สิบเก้า
เอ็นซี
ยี่สิบเก้าใน
รออีกคนก่อน รอจันฟูจัน
เปิด ไม่
รอยันนะ
ไม่ ได้มาครับ
ไอมาโอเคตอนนาย
ยังไงผมก็จะ
โอ้โอเค เอ้า
ให้มัน
อีวี
ของแย่มากเลย
ปู่พันบ้าน
ใครบอกให้มาไว้ตะลุงเอาอีกเอาอีก เอ็มมาแล้วมาแล้ว
อาตาไฮต่อ
เราเปิดแล้ว
เปิดแล้ว อาตานาย
ตาใครตาผม
เออ วันเหมือนกัน
ว้าว
ได้ขันดีใส่ชุดเจาะได้นะ เอ้ยใจยันเทิน
อุ๊ยอุ๊ย อย่าไปคับชุดเกาะก่อนทุย
โอเคใจปีโอ้
อุ้ยปี
โอ้อีเลท่า
อาตานาย
ฮ่อของแบบพระเจ้าให้ มา
เอา
มันให้มาสุดยอด
เอ้ย
ปีชอบต้น
มีอาหารบ้างไหมเราหิว
เอา
เดี๋ยวที่บ้านเรามีนี่
มีไก่เจ็ดเจ็ด
แต่เรากินไก่
ยี่สิบสามสาม
ไก่หมดเลย
หาบ้านบ้านเลย
อันนี้บ้านจิมมันเนี่ย
แถมมันไม่เพิ่ม
เราไปตาใครเปิดอ่ะ
เออไม่รู้ว่าให้จันฟูเปิดตอนท้อจันฟู จำได้จันฟู ที่เป็นดาวไง
อยู่บ้านสวรรค์หน้าดีไหมเนี่ยเนี่ย
ได้กระดาษ
แต่ด่าอาตาจิม เดี๋ยวจะไปฟัง
ไม่เกลือ เกลือผมมีกันพาวเดอร์ทับเป็นจรวดได้
โอเค ตาจิมถอไปอยู่ที่อื่นกันนะเนี่ยอยู่ที่ใจหน่อยมันวุ่นวาย โอเคตอนนี้
โอเคใส่เกียร์ก่อนแล้วแล้ว
ไอ้แฮะ มาตอนนี้ไหม
ต่อไปตาใครเปิด
มาตอนนี้ไหมเนี่ย ตอนนี้เลย
อะไรหรอ
มาตอนนี้เลยมาเปิดตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้ที่ว่างนะ
ว่างมาก
เออ
กำลังจะทำกันพาวเดอร์
โอ้โห
เฮ้ พุดดี้พุดดี้เดี๋ยว ปกป้องให้กู ปกป้องกู
เดี๋ยวนี้
พุดดี้ พุดดี้
รีบขุดรีบขุดรีบขุด ไม่เป็นไรเพราะว่ามีนี่อยู่ว้ายว้ายว้ายน้ำพี่เด็กเกลียดพี่เด็ก
โอเค ได้ คนนี้ใจเฮนะนายนายใจจันโฟ คนนั้นได้เฮนะคนนั้นได้เปรียบว่ะ
เออ
จันโฟได้มันเตอร์อ่ะ
ก็หิว หิวคอยหิว
โอ้ยเตะ
ฮ่า กันดีข้าว
โอ้โห จะขึ้นจันฝ่ามน
มากสำหรับค่าจ้าง
<laughs> โอเค
เย้เลเวลเจ็ดแล้วเลเวลแปดแล้ว
อ่ะเปิดตอนละ
เลเวลเก้าแล้วหุย
เอาใจโอเค
ของดี
รอแป๊บ
รอดู
ดูสิดูสภาพบ้าน
ขอเปิดก่อนนะ
โอเค
โอเค
ช่วยเอาไปทำอะไร
ไม่อยู่ เราจันฟูกัน
เอแป๊บหนึ่งนะที่พี่เราไปนะเดี๋ยวๆไป
โอเคคีใช่ไหม
ไปต้มไก่กินดีกว่าต้มไก่กิน
ไอชุดเกาะให้พร้อมครับก่อนไป
ไก่เกาะมาสองเกาะ กระตุก
โอเคได้ขันดี
อุ้ยของดี
ตาจิม จิบมันฝรั่งเดียว อ๋อ
เข้ามาทำไม
เดี๋ยวนะ
จะเอาอ่านมาทำไมวะ
จิมเดี๋ยว เดี๋ยวนะขอถามนะว่าคนว่าคนมีอีตอนนะจิมมีฟอมฟอมตอนนะ อีฟอมตอน
เราหยิบ
โอเคจันฟูเปิดตอนให้อีฟอมคนนะ ท่านเสมออะ
โอ้โห
นายอะเท่าไหร่อะ
เหลืออีกสองสอง
สอง
โอเค อีฟอมตาบานเลย
ว้าววิลเลจวิลเลจทะเลทราย
ในบ้านอีกทีหน่อย แต่เอ้ยใจหันดี จื้อคอนมันเลย
ว้าวอะไรด้วยอะไรด้วย ลำพนูนะ มาลง
โอเค ได้ขันดี
อุ้ยขอโลด้วย
ขอโลด้วย ขอโล
เอาเอา เอาเร็วเร็ว
โอเคยังจัน อ่ะเอาไปชุดเจาะเฮะอ่ะ นายเอาไปชุดเจาะเฮะเอ้ย ถอนที่ขยะออกไปให้หมดเลย เอ้ย
ใครมีมีใครมีปีกเอเลท่าบ้าง
ไม่มี
ไม่
อ่ะจิมเปิดนะเอ้ยใครเปิดแล้วอะ
บายบาย เล่น
แค่ แค่
ผันจิมยี่ผันจิมยี่สิบ ผันไทยอ่ะ
กูรีบสอง
เอ้ย ชิปเปอร์ขันจันฟูนะ
แต่เป็นผมเปิดใช่ไหม
ใช่ โอเคได้
ของไม่ดีเลย
ธรรมชาติ อ่ะจิม
กาฟูเหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เราเหลือยี่สิบ
ขันจิมโอ้โห <laughs> สามอัน
เราเราได้แต่น่องไก่
ของเราเหลือยี่สิบเหมือนกัน โอ้โน
โอ้
เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรโอ้ เกลือ
นั่นแหละเขาเรียกว่าเกลือ
ขันจิมสิบเจ็ดแล้ว
ใน เผานี่ทิ้งเลยเผานี่เนี่ย เอาทิ้ง มันต้องเผานี่ทิ้ง
เผาทิ้ง
ไร้ประโยชน์
โอ้ยายไม่เอาจริง
เฮ้ยเกิดข้าวแกะ
ไปไหนอะ
เอาไปทำอะไรวะ อะไรวะ
ขอนจิมอย่าจิมเปิดนะ เอา
ไม่นะ
อ่ะขอเปิดนะ
จะรู้ว่าจะเกิด
เอามาทำไม
เฮ้ยแอปเปิลทอน อะไรอ่ะ
แอปเปิลทอง
ถ้าใจบ้านก็โชคดีนะ
เฮ้ย
อะไร
เปิดให้หมดเลยเหรอ
เราได้โชคดีเราโชคดีเหมือนกิมแล้ว
โชคดีมากตอนนี้ฉันจะว่าเป็นผีเราวิญญาณล่อน
<laughs>
เราวิญญาณล่อนผีหลอกวิญญาณล่อนหนีไปไหนไม่พ้นหรอก
จิมเปิดให้หมดเลยนะ
ตามแกไปทุกที่
โอเคเจือหมดเลย เทฟโซน ใจ แอปเปิล
จะตามแกไปทุกที่ จริงๆ
ขอแอปเปิลทอนหน่อย
ฝนตกอีกแล้ว ที่ฉันตามตาเปียกถึง
คอมมาน
ไหนไหน
สุดยอด คอมมานอันนี้จะยิงทีที่ออกมา
โอเค โอเคจิมมี่
หากรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้น
หันจิมหมดแล้วนะ
มี
มีฝนตกไหม
คนตก
สบายดีไหม เธอกลัวฟ้า หรือเปล่า
ตอนแรกเป็นชุดเฮะ ตอนนี้เป็นชุดอะไรแล้วอะ ทุบให้หมดเลยนะได้ได้นะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่
หันจีหมดแล้ว
แล้ว
เออ เอ้ย สามารถครับได้นะเนี่ย
โอ้เอามาทำไมมันไม่มีประโยชน์เลย
ตั้งตั้งตั้งนะ
เฮ้ยมีคนใครมีอะไรมาแรง
เอ้ย
สเกลใต้น้ำสเกลใต้น้
เฮ้ยเราเจอ beacon กว่าจะเจอมาห้าสิบปีเลย
โอ้โห
แต่เรามี emerald กับ
ำเรามีเพชร
เอ้ย โอ้ my god
เงียบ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 
โอเค
เงียบจนไหนอะ
ทำไมเปิดได้แต่ตัวดีๆไม่ไม่ดีเลย
หายไปแล้ว หายไปแล้วเหรอโอเค แต่สิ่งที่ว่าใครมี บล็อก emerald มาก พอไหม ใช่
อ่ะจิ้มหมดแล้ว
มี emerald มากพอไหมจะเพิ่มทำให้มันเราเพิ่มเลือดอะ
มี emerald มีเพชรแล้วก็ทอง
ใช่ต้องทำที่บูชาเพิ่ม
หมายถึง ทำให้อันนี้มันเป็นชั้นชั้นสี่ชั้นน่ะถ้าหากอยากได้ generate เลือด
ค่ะแต่ที่ไปเปิดต่อดีกว่า
ค่อยเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบ
อืม
ถูกเวล แบทแบน
โอ้ย เอามาทำไม
เอามา
ตกใจหมดเลย มันเดียวมันคือปัสสะ
อะไร
ว้าว
โอ้อันนี้เป็น เป็นกันได้นะ
ว้าวแค่หรอ
ขอคุกนะโอเคตรงนรก
ว้าวน้องบัว ว้าว
อีก
ว้าวเราได้ทองเกลือ
ขอไป ขอไปนรกด้วยนะ
โอเค
แล้วมี เฮ้ยแผนที่ใส่ไปเนาะ
มีใครดู The Amazing จัสเตอร์เคิร์ดไหม
จะจิ้มไปอันก่อน
อันนี้ทำอะไร
เปิดต่อไหม คอมเมนต์ด้วยนะถ้าจะเปิดต่อต้องคอมเมนต์ ถ้าไม่เปิดต่อต้องไม่ต้องคอมเมนต์นะ
คอมเมนต์เลยพวกเราจะเปิดต่อ
ใช่
เอาสีอะไรดีอะ
ทีนี้เราได้แต่ของเกลือ
นี่
ได้แต่ของเกลือ
เอา
มีแต่เพราะว่าอะไรเค็มๆเอ่ย อ๋อ
มันเค็มมากอ่ะ มีอย่างอื่นไหมที่ไม่เค็มอ่ะ
เอาป๊อปไหนดีอะป๊อป ในเคยไอไหม
บล็อก netherite เราก็
มีแร่ทั่วไปอ่ะ
เราก็แล้ว แพ้
เราพูดมาดูดิ เรามี แร่เนเธอร์ไลท์ ที่กินมาดูสิ
เดี๋ยวกันนะ
เย่
เพราะว่าอาจารย์ทำนั้นอยู่โอ้
อ้าว ไม่รู้ใครรู้ใครนะ
โอเค
วีวีวี
อ๋อไม่ใช่อันนี้ อ่ะ จิมเยอะอะนะ สามสองบล็อกนะ เอ้ยมีคนหยิบไม่หมด ขอวัดจะนี้นะเอ้ย
ไม่อยู่
โอ้หวานเยอะเกิน
เขาเปิดให้หมดเลยก็แล้วกันดูเลยแฟน
โอเคพอดีไปอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆบ้านจิม
อ้าวกระตุก
อ๋อหยิบหยิบหยิบได้นะเพราะว่ามันก็หยิบไปที่จุดต้นสิ
เฮ้ยได้
บ้าแล้ว ว้าวน้องพึ่ง ว้าวขวดวิวแล้วก็เพชร
ได้อันนี้ยังนะกันโฟได้อันนี้ยัง
ฮะ
ไปที่อันนั้นที่ขีดเริ่มต้นเหมือนเดิม ฮัลโหล ไปเอานี้ด้วย
ได้ยิน
ว้าว เอ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเราขอเก็บตัวเก็บของเก็บนู่นนี่ก่อน
โอเค ไปจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นที่จิมบอกอ่ะ เดี๋ยวจิมไปเปิด
โอเคหมดแล้ว เอาครูเอาครูไหม
เอาดิ เราเอา
มามาเอามาเอา
เฮ้ย
เอ้าเอ้า
มีใครออกบ้างไหม
ไม่มี